วันนี้ จะเอาของไปขายแล้วครับ คนครึ่งเต็มรถแล้วครับ ที่ไปเก็บมาสองสามวันก็วันนี้ก็เตรียมตัวเอาไปขาย ดู ของเต็มรถเลยครับ หาหาค่าปลาทูวันนี้ ดูบรรยากาศ ตอนเช้าๆครับ ของเต็มรถ โอ้บรรยากาศยามเช้าๆนี่สดชื่นนะครับ โอ้ วันนี้อัดไปเต็มเลยครับ ไปเที่ยวแรกก่อนเที่ยวสองก็น่าจะ ตามมาครับวันนี้น่าจะได้ประมาณสักสองเที่ยว ดู เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมออกจะไปขายแล้วแล้วก็ยังเหลืออีกเยอะครับ เที่ยวหนึ่งก็น่า กำลัง คัดแยกกันอยู่ครับ น่าจะได้ประมาณสักสองเที่ยววันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะครับที่คอยให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณครับ